สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ รายการที่ต่อยอดความคิดดีๆของผู้ประกอบการไทย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้ผู้ประกอบการที่อนุรักษ์ในศิลปะวัฒนธรรมไทย ขอต้อนรับคุณนิเวศแววสมณะเจ้าของบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะ คุณหนึ่งคะตามที่ได้บอกคุณผู้ชมไป ว่าวันนี้เรามาพูดกันเรื่องอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย
อืม
น้อยคนนักที่ทำแบบนี้
ครับ
เป็นไงมาไงคะหันมาสนใจของพวกนี้
ต้องบอกว่าเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้คิดที่จะอนุรักษ์นะฮะแล้วก็เองใจเราเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานด้านโฆษณาเป็นงานหลัก
ค่ะ งานโฆษณาที่ว่า
นะ ก็คือก็เป็นครีเอทีฟผลิตงานโฆษณาเมื่อก่อนผมอยู่เอเจนซี่นะฮะ
อ๋อ
ก็เป็นครีเอทีฟคิดไปเรื่อยแต่จนพอมาวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่า เราอยากจะทำอะไรซึ่งเราชอบ
อืม
เพราะตั้งแต่เด็กๆมานะเราถูกปลูกฝังตลอดเลยว่าถ้าโตขึ้นไปถ้าอยู่จะเป็นศิลปินเนี่ยไส้แห้งแน่
ค่ะ อืม
เราก็เลยเอ๊ะจบมาปุ๊บเราก็ไม่ทำงานศิลปะไทยดีกว่าแต่จริงๆแล้วคือเราชอบ
อืม ค่ะ
จนมาวันหนึ่งเรารู้สึกเบื่อวงการโฆษณา
อืม
วันหนึ่งนะฮะเราเบื่อก็เลยคิดว่าจะหาอะไรสักอย่างซึ่งเราชอบทำคงไม่หนีงานศิลปะ
อืม
แรกๆจากคิดว่าจะทำงานพวกศิลปะตกแต่
ค่ะ
งบ้านแต่ถ้าต้องทำจริงๆแล้วมันต้องสู้กับคู่แข่งมหาศาลมากแล้วเราต้องมีสายป่านซึ่งยาวมาก
อืม อืม
โชคดีที่เราไปเดินผ่านห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเก่าแล้วนะฮะไปเห็นหุ่นกระบอกไทยเอ๊ะมันเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอ๊ะทำไม
ค่ะ อืม
สินค้าประเภทนี้ถึงไม่ค่อยมีอยู่ในเมืองไทยนอกจากศิลปินทำแล้วเนี่ยถ้าจะเป็น mass product แล้วแทบจะไม่เห็นเลย มันก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วเราก็กลับมาเอ๊ะเราน่าจะทำหุ่นกระบอกไทยขายนะ
อืม อืม
วันแรกไม่คิดว่าจะทำเองคิดว่าจะไปซื้อมาขายไป
ค่ะ
ไปติดต่อคนอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลย
อืมอืม
พอไปติดต่อปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ได้คำตอบมาคือไม่
ถูกปฏิเสธตั้งแต่แรก
<laughs> คือปฏิเสธตั้งแต่แรกเลยแต่พอเราจะขอเรียนเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เรียน
ค่ะ
มันก็เลยเอ๊ะเกิดความโมโหณเวลานั้นด้วยแล้วก็
อืม
อยากจะเอาชนะ
อืม
ก็เลยตั้งใจว่าต้องทำหุ่นกระบอกไทยให้ได้แต่ว่าถ้าเราจะไปหาศิลปินแห่งชาติเนี่ยเราก็ไม่กล้า
อื
เพราะ <laughs> เราต้องการทำเป็นธุรกิจณวันแรก
ม ค่ะอืม
สุดท้ายก็เลยเริ่มเปิดหนังสือ
อืม
เมื่อสัก 12-13 ปีแล้วหัดทำเองเลยเริ่มต้นจากศูนย์เข้าพิพิธภัณฑ์เข้ามิวเซียมเข้า ห้องสมุดหาหนังสือหนังหามาหัดอ่านและหัดทำคือผมจะใช้เวลาหลังเที่ยงคืนจากการทำงานเนี่ยทำหุ่นกระบอกไทยพอทำมาได้ปุ๊บแล้วตอนนี้เกิดปัญหาแล้ว
อื
เราคิดว่าเราอยากจะทำแล้วเราจะขายอย่างไรดี
อืมเป็นปัญหาต่อไปอืม
ก็โชคดีที่เราทำงานโฆษณามาตั้งเกือบ10 ปีเนี่ยเราก็
ค่ะ
รู้แล้วว่าถ้าเราต้องทำสินค้าสักหนึ่งชิ้นเนี่ย
อืม
มันต้องมีหลักอะไรบ้างไอ้
ก็เอาประสบการณ์มาใช้
4P 5P ที่เราเคยเรียนมามันใช้ได้หมดเลยก็เลยมัน
อ่า อืม
ตั้งว่าเอ๊ะถ้าเราขายหุ่นกระบอกไทยควรต้องขายกับชาวต่างชาตินะ
อืม
ขายอย่างไรขายเท่าไหร่ขายที่ไหน
อืม อืม
ขายเมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วก็โชคดีที่ได้เป็นครีเอทีฟคนแรกๆของเมืองไทย ที่ถูกส่งไปอบรมเกี่ยวเรื่องของ Interactive Internet เพราะว่าเราทำสินค้า
อื ม
Intel โชคดีมาก
อืมค่ะ
พอกลับมาปุ๊บเนี่ยก็ได้องค์ความรู้เต็มเลยในการทำธุรกิจก็เลย
อืมอืมอืม
เปิดเว็บไซต์ขายหุ่นกระบอกไทยผ่าน
อืม
อินเทอร์เน็ต
อืม
ก็น่าจะถือว่าเป็นรายแรกๆของประเทศไทยนะเมื่อสัก10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้ว
อืม
ประจวบกับความที่เราโชคดีที่ณวันนั้นเนี่ยคนไทย ฟองสบู่แตก
40
ประมาณนั้นแต่จริงๆผมเริ่มมาเล็กๆน้อยๆแล้ว
อืม ค่ะ
โชคดีมันมาเกิดบูมช่วงนั้นพอสบู่แตกปุ๊บทุกคนล้มแต่เรามีโอกาสที่เราจะถีบตัวเราขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสพุ่งเลย
อืม
ขายผ่านอินเทอร์เน็ตก็ถือว่าโชคดีเป็นการเปิดตลาดวันแรกซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร
ในวันนั้นนะอืมที่เปิดวันแรกอืม
ในวัน นั้น วันเดียวเลย คือจริงๆคือวันแรกเนี่ยคือวันแรกเนี่ยก็สึกไม่มี feedback กลับมาเลย
ค่ะ
ทำไมเราขึ้นอินเทอร์เน็ตแล้ว
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอะอืม
คนมันถึงเงียบๆนะ สุดท้ายเราก็เลยหาหลักของการทำโฆษณาเนี่ยเขียนว่าคุณเคยรู้จักเว็บไซต์ที่สวยที่สุดในโลกไหม
อืม
คือสวยของฉันนะคนอื่นเราไม่สนใจ
อืม อืม
มีคนเข้ามาเยอะมากเป็นหมื่นคน
ค่ะ
ภายในวันเดียวทั้งชอบและทั้งไม่ชอบ
ค่ะ อืม
แต่สิ่งหนึ่งในนั้นคือก็เป็นคนที่ขายงานศิลปะไทย
อืม
ในต่างแดน
ค่ะ
แล้วก็เป็นสื่อมวลชน
อืมถือได้ว่าบิงโกไหมคะตอนนั้น
ถือว่าบิงโกสำหรับสินค้าซึ่งทุกคนไม่คาดฝัน
อืม
แล้วก็เป็นการทำงานครั้งแรกซึ่ง happy
ค่ะ
แต่พอทำไปทำมาปุ๊บถามว่าธุรกิจมันไปได้สวยไหมไปได้สวย เพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยถ้าไม่รวมเกี่ยวกับศิลปินนะฮะถือว่าเป็นเจ้าแรกๆแต่ปัญหาหนึ่งที่เราเจอคือว่าแล้วเราจะผลิตยังไงให้มันทันกับคำว่า mass product
ค่ะ ค่ะ อืม อื
เพราะเราทำอยู่คนเดียว
ม อืม
ก็เลยเริ่มหาชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นซึ่งตกงานกันเยอะ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการเย็บปักถักร้อย
อืม
ก็มาฝึกกับเราสักพักหนึ่ง
อืม
แล้วก็รับงานไปทำมันก็เลยทำให้การผลิตมันเร็วยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ค่ะ
งานศิลปะจะต้องสวยได้คือต้องมีความชำนาญ
อืม
ก็น่าจะเป็นเราคนเดียวนะฮะก็ทุ่มเทพอสมควรสุดท้าย ก็ขอยกมือลาออกจากการทำโฆษณา
ค่ะ
มาทำหุ่นกระบอกโดยตรง
ตนตัวอืมอืมเดี๋ยวคงต้องขอย้อนกลับไปก่อน แหมบอกว่ามีทักษะต้องมีฝีมือแต่ตัวเองไม่รู้เรื่องหุ่นกระบอกมาก่อนเลย
ไม่รู้เลยศูนย์
นั่นน่ะสิ ศูนย์
คือ
อืม
ผมบอกว่า คนไทยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเราคุ้นเคยกับความเป็นศิลปะซึ่งละเอียดอ่อนมากนะฮะชาวต่างชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะเลียนแบบอะไรเราได้เลยนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เราใกล้เกยกินด่าง
ค่ะ อืม
เห็นจนชินมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมาย
อืม อืม บางทีก็ ละเลยไม่ได้ใส่ใจ
แต่พอเราเริ่มใส่ใจจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคนไทยทำได้
อืม ค่ะ อืม
ทำไมศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยชาวนาชาวไร่ ถึงทำงานศิลปะไทยที่สวยงามได้
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราพอที่จะเรียนรู้พื้นฐานศิลปะมาบ้างจากที่มหาวิทยาลัยนะฮะ
ค่ะ
ก็เอามาพัฒนาแล้วก็ฝึก คือถามว่าตัวแรกๆมันสวยไหมคงไม่สวยแน่ๆนะฮะก็ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงไป
อืม
ลูกค้าเป็นส่วนที่ดีที่สุดที่ทำให้งานศิลปะเราพัฒนาขึ้นและมีความถูกต้องมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็ทำไปสักระยะหนึ่ง คือต้องบอกว่าทำในเชิงธุรกิจเลย
ค่ะ
ต้องการรวย
อืม
<laughs> คือจุดเป้าหมายคือต้องการรวย
แต่วันแรกที่เดินไปเห็น หุ่นกระบอกที่ห้างสรรพสินค้าคิดเราคิดไหมว่าเราจะต้องจะรวย
คิ
คิดเลยมันเห็นเลยเหรอคะ
ดเลยผมมองเป้าหมายว่าผมต้องรวยจากงานทำหุ่นกระบอกให้ได้
อืม
เพราะว่าเรามองหุ่นกระบอกเนี่ยไม่ใช่ศิลปะวันแรกเรามองมันคือเป็นสินค้าชนิดหนึ่งมองเป็น
อืม
product
อืม
แต่ถามว่ารวยไหมก็สมความประสงค์ณจุดหนึ่งนะฮะแต่ถามว่ามีความสุขไหมมันไม่
อืมอืม อืม
เพราะเราต้องคิดว่าเราต้องทำงานชิ้นนี้ต้องแข่งกับใครบ้างจะมีคู่แข่งเมื่อไหร่
อืม อืม
จะสู้กับเขาได้ยังไงจะตีตลาดได้ยังไงจะมีรายได้เข้าเท่าไหร่เพราะเราต้องเลี้ยงดูคนที่ต้องมาปักงานกับเราคือที่เราให้ทำงานคือเราต้องการให้เขาทำงานจริงๆ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่พอเราไม่มีออเดอร์แล้วเขาก็จะไม่มีงานทำไม่ใช่ทำให้พนักงานเนี่ยหายไปโดยปริยายฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเขา
อืม อืม
ฉะนั้นเรามีความเครียดเหมือนกันนะ
อืมอืม
เราต้องมีรายจ่ายออกไปตลอดเวลาแต่รายเข้าเนี่ย มันมีมากพอหรือเปล่า
อืม
ก็ทำมาสักระยะโชคดีที่ผมโชคดีว่าพอเราทำหุ่นกระบอกพอที่จะอยู่ในระดับที่พอใช้แล้วเนี่ย ไปเจอกับศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งคือคุณยายชื้นสกุลแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ท่านเกิดตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่5วันที่ผมไปเจอเนี่ย90แล้ว
อืม
ท่านหง่อมเลยนะ
อืม
แต่ผมเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ผมอยากไปหาท่าน แต่ผมกลัวที่จะไปหาอาจารย์หลายๆท่านเช่นอาจารย์จักรพันธ์ซึ่งเป็นไอดอลของผมมากอาจารย์โจหลุย
อืม ค่ะ อืม อืม
คือเราไม่กล้าเพราะว่า
ค่ะ
ท่านมีชื่อเสียงมากแต่พอนึกถึงคุณยายชื้นรู้สึกว่าคุณยายต้องใจดีอ่ะ
อืม อืม
วันแรกที่ไปเนี่ยก็เอาหุ่นกระบอกไปให้ท่านดู
อืม
บอกคุณยายครับผมทำหุ่นกระบอกขายอยู่เนี่ยผมอยากจะเชิดหุ่นกระบอกเป็นเนี่ย
อืม
ต้องทำยังไง คุณยายตอบมาคำแรกวันนั้นจำได้ว่าคุณยายเริ่มหลงหลงลืมลืมแล้วแหละ
ค่ะ
คุณยายชมบอกว่าหุ่นกระบอกสวยจัง
อื
โอ้โหวันนั้นรู้สึกเป็นอะไรที่
ม
มีความภูมิใจและ
ภูมิใจ อืม
เขาเรียกว่าเหลิง
อืม
วันที่ไปเราเตรียมเงินไปเลยนะว่าคุณยายถ้าผมจะเรียนเชิดหุ่นกระบอกต้องใช้เงินสักเท่าไหร่
ค่ะอืม
ด้วยความมุ่งมั่นคุณยายบอกว่าแค่เธอมาเนี่ยฉันก็ดีใจแล้ว
อืม อืม
พูดแล้วมัน นี่คือศิลปินโดยแท้แล้วก็น่าจะเนินเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทึ่งแล้วเรายกย่องมากแล้วคุณยายบอกมาเถอะฉันจะสอนให้เธอ
อืม ยกย่องนะอืม ค่ะ อืม
เธอไม่ต้องเอาอะไรมาเลยคือแค่มีใจเนี่ย
ค่ะ
ฉันดีใจแล้วฉันจะสอนให้เธอฟรีทุกอย่าง
อื ม อืม
ทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย คุณยายจะต้อนรับขับสู้แบบดีมากอาหารการกินครบ
อืม อืมอืม
ฝึกซ้อมอย่างดีถึงแม้ว่าคุณยายจะต้องถามผมทุกอาทิตย์ว่าเธอเป็นใคร
เพราะเนื่องจากว่าอาจจะ
ด้วยอายุของท่าน
จำท่านอาจจะจำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
วันที่ผมไปเนี่ยท่านจำได้ว่าท่านเนี่ยนั่งไม่ได้แล้วกระดูกสะโพกแตกแขนก็หักแต่ท่านเนี่ยถัดตัวขึ้นมานั่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็จับหุ่นกระบอกที่ท่านเหลือแค่ไม่กี่ตัวเพราะท่านได้บริจาคกับหลายๆองค์กรไปเพราะว่าท่านบอกท่านแก่แล้วเก็บไว้แค่ไม่กี่ตัวจับมาเชิดให้เราดูรู้สึกครั้งแรกในชีวิตที่เห็นการเชิดหุ่นกระบอกที่สวยงามมาก
อืม อืม อืม
หุ่นกระบอกธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำไมมันมีชีวิต
ค่ะ
พอได้สัมผัสกับคุณยายสักระยะเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นผู้ให้เนี่ย น่าจะมีความสุขทำไมคุณยายมีความสุขตั้งเกือบ100
อืม
ปี
อืม
แล้วคุณยายยังสามารถอนุรักษ์ความเป็นศิลปะไทยได้ยาวนานขนาดนี้ก็กลับมานั่งคิด
อืม
นี่ถ้าเรากลับเป็นผู้ให้กับสังคมบ้างเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะดีนะเพราะเราเองเราก็ยังมีอาชีพโฆษณาอาชีพผลิตงานสื่อต่างๆเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเป็นวิทยากรเฮ้ยมันก็อยู่ได้อยู่แล้วนี่ทำไมเราต้องกระเสือกกระสน
อืม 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 อืม
เอาแต่เงินนะฮะพอกลับมาเริ่มทำเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้นคือเราเปิดบ้านหุ่นกระบอกไทย
แสดงว่ามุมมองเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนไปแทบ จะเป็นอีกขั้วหนึ่งเลย
ค่ะ
พอเราเปิดเป็นบ้านหุ่นกระบอกไทยเพื่อให้คนได้มาเยี่ยมชมกันเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคือความสุข
อืม อืม
ทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยถามว่าเราเหนื่อยไหมเราเหนื่อยกับการต้อนรับคนแต่สิ่งที่เราได้คือ
อืม
หุ่นกระบอกสวยจัง
อืม
นึกว่าคนแก่ทำต่อไปนะมันกำลังจะสูญหายนะอย่าทิ้งมันนะ
อื ม อืม อืม
มันเกิดเป็นเหมือนยาหอมนะ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเราพูดไปเนี่ยมันเหมือนกับเราเฟกเหมือนกันนะแต่ถ้าลองคุณได้สัมผัสกับสิ่งนี้ที่เราไม่เคยได้
ค่ะ
ทำให้เรามีความสุข
อืม
หลังจากนั้นเป็นต้นมา10 ปีของการเปิดบ้านหุ่นกระบอกไทยเนี่ย มีแต่รอยยิ้ม
อื
มีแต่ความสุขเพื่อนๆที่เคยด่าว่าบ้าหรือเปล่ายกมือลาออกมาทำไม
ม อืม
ออกไปก็เจ๊ง
อืม
ทุกวันนี้มันทำงานอยู่กับเรา
อ
เพืราะเขาได้ซึมซับความเป็นสุขมีความสุขรอยยิ้ม
ม มาด้วย ค่ะ อืมอืม
สุดท้ายก็คือถามว่าธุรกิจการขายมันคงต้องอยู่ไปหรือเปล่าต้องอยู่
ค่ะ
เพื่อให้กับชาวบ้านมันอยู่ได้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้คือความสุขในการที่เรา เล่นหุ่นกระบอกทุกๆเดือนฟรีให้คนได้มาเวิร์กช็อปการทำหุ่นกระบอกจิ๋วกันฟรีแล้วเอากลับไปเป็นของที่ระลึก
อืม อืม อืม
ถือว่าเอากำไรจากการขายหุ่น เอากำไรจากการทำโฆษณา
ค่ะ
มาเพื่อทำสิ่งนี้ และคนรอบๆข้างเราก็มีความสุขพ่อแม่เราจากที่ป่วยๆอยู่ก็มีความสุขได้เป็นวิทยากรในบ้านตัวเองเวลาเราไม่อยู่มันก็เลยทำให้คนรอบๆข้างมีความสุขไปด้วยฉะนั้นเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าหุ่นกระบอกคือธุรกิจจ๋า 100% เนี่ย
ค่ะ
มันเปลี่ยนมุมมอง
อืม
ให้เราเป็นผู้อนุรักษ์มากยิ่งขึ้นถามว่าเราเป็นศิลปินไหมเราไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เรายังคงเป็นคนทำงานศิลปะอยู่เท่านั้นเอง
อืม อืม
ทุกคนมักจะเรียกเราว่าครูมักจะเรียกเราว่าศิลปินบอกเราไม่ใช่นะ
อืม
เราเป็นคนทำงานศิลปะเพราะว่าอะไรเพราะเรายังคงต้องกินอยู่ยังคงต้องขายของอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมงั้นก็เลยจะบอกว่าตอนแรกที่มองเห็น เงิน
เงิน <laughs> เงิน
เงินถูกไหม
ถูกต้อง
เงินต้องมาเอาละทำ แหมแต่ว่ามันไม่มีความรู้เปิดหนังสือแล้วมันทำได้ขนาดนี้เหรอคะคุณหนึ่ง
ฮะ แต่อย่างที่บอกไง
อืม
เรามีความเชื่อเรามีความมุ่งมั่นและมีความศรัทธาและมีความพยายาม เชื่อได้เลยว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของคนไทยจากผมที่ร้อยเข็มเนี่ยแทบจะไม่เป็น
อืม อืม
เนาผ้าเนี่ยแทบจะไม่เป็นเลยเพราะเป็นคนที่เกลียดวิชาการ
เย็บปักถักร้อยอืมอืม
เย็บปักเพราะต้องเรียนใช่ไหม พอถึงเวลาหนึ่งที่เราต้องทำเนี่ย พอเราทำปุ๊บมันก็ทำได้นะ
อืม
ถึงแม้ว่าวันแรกมันจะไม่สวยเลย
อืม
มันต้องฝึก
อ๋อ
ต้องใช้ทักษะในการฝึกฉะนั้นคนที่มาทำงานอยู่กับเราเนี่ยทุกคนไม่มีความรู้ด้านศิลปะเลย
ค่ะ
มาจากชาวนาชาวไร่มาจาก
ค่ะ
กรรมกรก็มีมาจากคนขับรถแท็กซี่ก็มี
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้เขา เย็บปักถักร้อยสวยงาม
อืม
เขาลงรักปิดทองการกดลายกระหนก
อืม
คือต้องอาศัยการฝึกและสำคัญและโอกาส
อืม
ที่เราให้เขา
ค่ะ
คือเรามักจะบอกกับลูกค้าเสมอว่าหุ่นตัวนี้มันทำมาจากฝีมือของใคร
อืม
เราจะไม่โกหกลูกค้าเลยว่าอันนี้มันทำมาจากวัสดุอะไร
อืม
มันเปลี่ยนไปจากอดีตอย่างไร
อืม
คืออย่างที่ผมบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันต้องมีความซื่อสัตย์
ค่ะ
และจริงใจ ผมมักจะมีลูกค้าแบบนี้อยู่กับผมตั้งแต่ปีแรกจนปีที่14ปีนี้
อืม อืม
อยู่กับเราตลอดบางบ้านเนี่ยมีหุ่นกระบอกมากกว่าบ้านผมด้วยซ้ำ
อืม ไปรวบที่อื่นมาด้วยนะชอบไงอืมอืม
เพราะเขาชอบคือและสำคัญว่ากลุ่มเป้าหมายที่ซื้อเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มเป้าหมายซึ่งมีฐานะค่อนข้างที่จะดี
มีกำลังซื้ออืม
เพราะว่ายังไงเพราะว่าหุ่นกระบอกหนึ่งตัวเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกๆเพราะว่ามันทำมาจากทอง
ค่ะ อืม
คำแท้ๆคริสตัลชวาลอฟสกี้
อืม
ดิ้นทอง handmade มันเป็นงานศิลปะ
อืม แม้แต่งาน handmade นะ
ใช่เป็นงานศิลปะแต่ว่าบางคนไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจว่ามันคือตุ๊กตาตัวหนึ่ง
อืม อืม
ทำไมต้องขายแพงด้วย
อืม
เราก็จะพยายามอธิบายว่าขั้นตอนมันมีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผมจะ อัดเข้าและพิมพ์แล้วฉีกมาปุ๊บได้เลยเหมือนตุ๊กตาบางยี่ห้อซึ่งดังมากแต่แพงกว่าเราด้วยซ้ำ
อืมอืม อืม
ทำไมคุณถึงซื้อเพราะคุณติดคำว่าแบรนด์หรือเปล่า
อืมอ่ะแสดงว่าตอนทำธุรกิจตอนนั้นเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ก็เจอเรื่องที่ต้องฝ่ามาเยอะตอนที่เริ่ม
มากมากมากเพราะว่าคือเราเริ่มต้นจากการที่เราเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็มักจะถูกคนในวงการศิลปะ
อืม
ต่อว่าเอาศิลปะมาทำปู้ยี่ปู้ยำ
ค้าขายอืม
ค้าขาย แล้วก็นั่งกลับไปนึกในใจว่าแล้วพวกเธออยู่เธอไม่กินกันเลย